มีคนร้องเรียนกับเราว่าบ้านนี้ผีดุครับคุณยาย
ไม่มีผีเผลอที่ไหน
บ้านนี้ปลอดผีอยู่ดีมีสุขยายรับประกัน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ นันก็จะมาถามตอบคำถามที่เพื่อนๆสอบถามในคลิปก่อนๆนะคะ เกี่ยวกับ VEO 3 นะคะคำถามแรกก็คือ ตอนนี้ประเทศไทยใช้ได้หรือยังนันตอบไม่ได้นะคะเพราะว่านันไม่ได้อยู่ในเมืองไทยนะคะ แต่นันสามารถบอกได้ว่าเพื่อนๆจะหาข้อมูลได้ที่ไหนนะคะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะคะเขาก็ประกาศว่า VEO 3 นะคะใช้ได้ใน เจ็ดสิบสาม ประเทศต่อไปนี้นะคะ ก็มีประเทศต่างๆ เพื่อนๆ ก็ดูลิงก์ด้านล่างได้นะคะ ที่ออสเตรเลียนะคะ ลาว มาเลเซีย ประเทศกัมพูชาก็ใช้ได้นะคะ ในนี้นะคะไม่มีประเทศไทยค่ะ ประเทศไทยยังใช้ไม่ได้นะคะ แต่นันคิดว่าคงจะใช้ได้ในเร็วๆนี้นะคะ อยากรู้ว่ามันใช้ได้ในประเทศไทยหรือยังก็คลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะไปที่ Google One นะคะ ถ้าสมมติว่ามันใช้ได้ในประเทศไทยเมื่อไหร่ มันก็จะมีหน้าจอตัวนี้ให้เลือกนะคะ ตัวเลือกนี้มันก็จะ Active ขึ้นมานะคะ Google Ultra ถ้าอยากลงทะเบียนนะคะก็ Get Offer นะคะ ถ้าอยากจะใช้ VEO 3 จะต้องสมัครแบบ Ultra นะคะ ถ้าสมมติว่ามันใช้ได้ในประเทศไทยนะคะ ก็ช่วยคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะคะ นางก็จะได้บอกให้สมาชิกท่านอื่นๆ รู้นะคะว่าตอนนี้มันใช้ได้ในประเทศไทยแล้วนะคะ อีกคำถามหนึ่งนะคะก็คือสามารถใช้ได้กี่วิธีนะคะ สามารถใช้ได้บน Gemini App โดยตรงนะคะ ใช้ผ่าน Google Flow นะคะ
รู้ไหมใครเป็นพ่อของพลอยเชอร์มาน หนุ่มกรรชัย เพราะกรรชัยกำเนิดพลอย
ณตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเราสร้างวิดีโอบนแอป Gemini เราก็จะสามารถสร้างคลิปได้ ห้า คลิปต่อวันนะคะ แล้วก็ฟรีค่ะ เขาจะไม่หักเครดิต เอ ไอ ออกจากเราเลยนะคะ แต่มันก็จะมีลายน้ำอย่างนี้นะคะ เหมือนในคลิปนี้นะคะ ก็จะมีลายน้ำที่เป็น VEO 3
มีคนร้องเรียนกับเราว่าบ้านนี้ผีดุครับคุณยาย
ไม่มีผีเผลอที่ไหน บ้านนี้ปลอดผี อยู่ดีมีสุข ยายรับประกัน
เอ ไอ เป็นเทคโนโลยีที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานความเป็นไปได้นะคะ ดังนั้นมันก็ไม่ได้อย่างที่เราต้องการทุกครั้งไปนะคะ
ชีวิตเจ้าเป็นจั่งใดบ้าง
ไปถามป้าข้างบ้านพู้นนะเพิ่นฮู้เรื่องส่วนตัวข่อยดีกว่าข่อยอีก
ทีนี้นันก็จะลองใช้ prompt เดียวกันเลยนะคะ นันจะไม่แก้อะไรเลยนะคะ เพื่อเปรียบเทียบดูนะคะว่า สอง อันที่ใช้ prompt เดียวกันนะคะ จะให้ผลออกมาเป็นยังไงนะคะ ใส่ prompt แล้วก็คลิก submit ค่ะ
สาวชีวิตเธอช่วงนี้เป็นจังได
ถามป้าข้างบ้านฉันติละ
เราฮู้เรื่องส่วนตัวของฉันดีกว่าฉันบีกคุณตัวสาว
ตอนนี้เขาก็เพิ่มมาให้อีกหนึ่ง option นะคะ นั่นก็คือ VEO 3 แบบ Fast ก็จะจ่ายไปแค่ ยี่สิบ เครดิต ในขณะที่ VEO 3 แบบ Quality จ่าย หนึ่งร้อย นะคะ ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ subscribe มีความเห็นอย่างไรก็สามารถเม้นได้ด้านล่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แฟนคลับที่รักนั้นขอบคุณที่คอยติดตามสนับสนุนไม่เคยห่างทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ทุกการบอกกล่าวเป็นพลังใจสำคัญ